เห็นแล้วกรี๊ดลั่น โบว์ แวนด้า แหวกอกลึก โชว์ผิวขาวจั๊วะ คุณแม่ที่สตรองที่สุดสำหรับโบว์ แวนดา สหวงษ์ ที่ไม่ว่าจะต้องเดินสายทำงาน หรือพาน้องมะลิ เด็กหญิงพาขวัญ สหวงษ์ ลูกสาวคนเล็กไปถ่ายงานที่ไหน หรือแม้แต่เรียน ซ้อมเต้นก็จูงมือไปกันสองคนแม่ลูก ซึ่งเป็นภาพที่ใครเห็นแล้วต้องต่างหลงรักและเอ็นดูเป็นอย่างมาก ดูจากวิธีการเลี้ยงน้องมะลิเรียกได้ว่าเลี้ยงไม่ให้รู้สึกขาดจริงๆ มอบความสุขและความอบอุ่นให้ตลอด ล่าสุดแม่โบนั้นได้มีเวลาพาลูกไปพักผ่อนหย่อนใจถึงสมุย รับบรรยากาศหนาวๆริมทะเล แม่โบก็ไม่พลาดจะขอโชว์แซ่บๆ ด้วยการใส่บราลูกไม้สีดำแหวกอกลึก พร้อมกับกางเกงขายาวสีดำ ใส่หมวกสานเก๋ๆ ยืนถ่ายรูปชิดริมระเบียง พร้อมแคปชั่น สมุย แม้ว่าจะมาแค่รูปเดียว ก็ทำเอาไอจีแทบแตก ที่นานๆจะเห็นแม่โบโชว์ผิวขาวผ่อง สุดเซ็กซี่ขนาดนี้ ว่าแต่น้องมะลิห่วงคุณแม่ไหมล่ะคะเนี่ย